ระบบพิทักษ์ภัยป่าไม้ชลบุรีตรวจพบบุกรุกป่า และภูเขาในเขตที่ดิน พระราชทานส่งหนังสือรายงานผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบชี้เป้า พิกัดตำแหน่งดาวเทียมส่งกำลังทหารเรือสนธิตำรวจ และท้องถิ่นบุกขึ้นพื้นที่เป้าหมายพบบุกรุก สิบสาม ไร่แจ้งความดำเนินคดีนายทหารนอกราชการยศนาวาโท ข้อหาบุกรุกปรับไถพื้นที่ปริมณฑลเขา และปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ทรงสงวน และเขตปลอดภัยทางทหารเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดชลบุรีผู้สื่อข่าว รายงานว่าพลเรือโท วัชรพัฒนรัตน์ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีได้สั่งการให้นาวาเอกอธิคมเหล่ากุล ผอ.กองอสังหาริมทรัพย์ฐานทัพเรือ สัตหีบประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิ สภ.พลูตะหลวงฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมตรวจสอบและจับกุมผู้กระทำความผิดฐานบุกรุกภูเขาปริมณฑลเขาแผ้วถางปลูกสร้างในเขตหวงห้ามที่ดินทรงสงวน และในเขตปลอดภัยทางทหาร โดยไม่ได้รับอนุญาต และให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ต่อมานาวาเอกอธิคมเหล่า หากุล ผอ.กองอสังหาริมทรัพย์พร้อมด้วยนาวาเอกคมนุชิตพรหมปักษา รองผอต.ร้อยตำรวจเอกวัฒนาจันหอมร้อยตำรวจเอกสมเกียรติทองชมพูสภ.พลูตะหลวงนางสาวสิริวัลประดิษฐ์ดีผู้ใหญ่บ้านพลูตะหลวงหมู่ที่แปดนายปริญญาย้ำวานิชผอ.กองช่างโยธาอบต.พลูตะหลวงนายภัทรวุฒิอิ่มศิลป์ นายช่างโยธาชำนาญงานอบต.พลูตะหลวงและเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารพร้อมอุปกรณ์การตรวจสอบแนวเขตพื้นที่ทรงสงวนภูเขาปริมณฑลเขา และที่ลาดชันขึ้นไปตรวจสอบพื้นที่ตามพิกัดที่ได้รับแจ้ง จากการตรวจสอบพบมีร่องรอยแผ้วถางล้อมรั้วพื้นที่ดังกล่าวเป็นวงกว้างราว สิบสาม ไร่มีการปลูกสิ่งปลูกสร้างปลูกต้นทุเรียน และต้นไม้ยืนต้นตรวจสอบเอกสารพบว่านาวาโทสมศักดิ์สงวนนามสกุลนายทหารเรือนอกราชการเป็นผู้ขอออกบ้านเลขที่ชั่วคราว สามสามสาม สามสิบเก้า หมู่ แปด ตำบลพลูตะหลวงอ.สัตหีบขณะเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบไม่พบเจ้าของที่ดินมีเพียงผู้ดูแลนำเอกสารมาแสดง จึงได้มอบหมายให้เรือโทสมศักดิ์ชาติกุลเจ้าหน้าที่ที่ดิน ผู้ได้รับมอบอำนาจจากพลเรือโทวัชรพัฒนรัตน์ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ และหัวหน้าหน่วยงานที่ดูแลที่ดินทรงสงวนกับพื้นที่ปลอดภัยทางทหารเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโทปฏิพัฒน์อำไพรองสวสอบสวนสภ.พลูตะหลวงในข้อหาบุกรุกแผ้วถางเปลี่ยนแปลงจากสภาพเดิมโดยให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนาวาเอกอธิคมเหล่ากุลผอ.กองอสังหาริมทรัพย์กล่าวว่าเป้าหมายการบุกรุกรายนี้ทางด้านนายทศวรรณวิทยาคมผอ.สำนักจัดการทรัพยากรป่าที่ เก้า จังหวัดชลบุรีได้ทำหนังสือราชการรายงานมายังผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบว่าระบบพิทักษ์ภัยได้ตรวจพบการบุกรุกแผ้วถางในพื้นที่หวงห้ามเขตที่ดินทรงสงวนตามพิกัดดังกล่าว ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ จึงได้สั่งการให้กองอสังหาริมทรัพย์ประสานหน่วยงานเกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบหากพบมีการบุกรุกกระทำความผิดจริงให้ผู้ที่ได้รับมอบอำนาจเข้าแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด